สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาแชร์ทัพหนึ่งนะครับที่ติดไว้นานแล้วนะครับ อันนี้ทัพประมาณ สามสี่ วันแล้วนะครับ ที่ผู้เล่นอดีตมงกุฎเก่านะครับจะเป็นผู้เล่นน่าจะสิงคโปร์เนาะแชร์ log battle มาให้ดูนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอาอาจจะเหมาะสำหรับกับผู้เล่นระดับปศุสัตว์นะครับ หรือราชเลขาเนี่ยถ้ามีก็ผมว่าก็ลองใช้ได้นะ ผมว่าลงทุนไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวมาทำความเข้าใจ skill ก่อนแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเป็นรายชื่อขุนพลนะครับ มีม้าต้ายทีมตรงกวนนะครับ แล้วก็ใช้หวงเย่อิงนะครับหวงเย่อิงธรรมดานี่แหละ แล้วก็ปลุกให้เต็มนะครับ ก็เดี๋ยวมาอ่านที่ skill ของ ม้าต้ายก่อนนะครับ เมื่อสร้าง damage กายต่อขุนพลฝ่ายศัตรูนะครับ ที่มีกำลังทหารน้อยสุดเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจะดำเนินการเพิ่มหนึ่งครั้งนะครับเขาใช้ไฟเดียวนะครับ ดังนั้นเมื่อออก skill ปุ๊บ มันก็จะไป combo กับหวงเย่อิงนะครับ เพราะว่าหวงเย่อิงเนี่ย skill ปลุกคือหลังเพื่อนปล่อย skill แล้วเนี่ยจะสร้าง damage กลห้าสิบ ต่อทหารศัตรูสองนายนะครับ แล้วก็มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สุ่มฟื้นฟูจุดโทสะฝ่ายตนหนึ่งจุด คือสรุปง่ายๆคือถ้าม้าต้ายออก skill หวงเย่อิงจะเสกไฟโทสะให้ ซึ่งก็จะไปตรงกับที่ม้าต้ายเนี่ยออกดำเนินการอีกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลองดูนะครับเดี๋ยวผมไปให้ไวๆ อันนี้ลองดูนะครับ เป็นเลเวล สามสิบเก้า ตีกับเลเวล สี่สิบห้า นะครับ ระดับผู้เล่นระดับปศุสัตว์ตีกับระดับราชเลขานะครับ อ่า อันนี้น่าจะชัดเจนเนาะ โอเค งั้นคลิปนี้ผมจบสั้นๆแล้วกันนะครับ ก็น่าจะได้ความรู้ได้เทคนิค การเล่นเนาะ การใช้เลือกใช้ขุนพลนะครับ ก็ขอให้อ่าน skill ขุนพลดีๆนะครับ แล้วลองลอง mix ลองปลุกดูลองเล่นดูนะครับ มันก็ยังมีช่องทางนะครับ อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เราอาจจะเป็นผู้เล่นที่เจอ combo แบบนี้ก็ได้นะครับผม ก็จบคลิปอันนี้สั้นๆนะครับ ให้เป็นแนวทางก็ขอบคุณนะครับ